เอ่อเพลงนี้อยากจะร้องให้กับแฟนๆนะครับ อันนี้เป็นการที่ไม่ได้เตรียมกันมาแต่ว่าคิดกันสดๆเลย <laughs> ก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณฟูฟูด้วยที่มาร่วมวันเกิดกับพี่นะครับ แล้วมันจะร้องได้ไหมเนี่ย
ได้ เก่งที่สุด
จำได้ว่าตัวฉัน ในวันที่ผ่านมา เป็นในคนที่ไม่ได้เป็นแบบนี้ เป็นอะไรที่ไม่ได้ดีเท่านี้ เหมือนว่าเป็นตอนนั้น ตอนที่เธอเข้ามา ทำให้ฉันเป็นคนนี้
กูร้องเพลงตัวเองเนี่ย
แบบนี้ วันที่ได้ดูแลใคร และได้ทำเพื่อใครเพิ่งรู้การได้ให้ไปทำให้ฉันได้เริ่มมา มีคนที่รอ และมีคนที่รอแบบนี้ที่เคยตามหา ดีใจจังที่ฉันได้เจอเธอ คนเดียวที่ทำให้ได้เจอ ความสวยงามที่เคยต้องการ ที่ฉันไม่เคยได้จากใคร ดีใจที่วันนี้ฉันมีเธอ เธอเปลี่ยนทุกวันของฉันเลย เป็นเพราะเธอ เป็นเพราะเธอ ฉันได้เจอกับฉันคนใหม่
งั้นมันมีท่อนฮุกเวอร์ชัน Baby Cat ด้วยนะ
จริงเหรอเขินเกินอ่ะเราตรงเนี้ยโอ๊ย
แล้วมันเราร้องสดกันด้วย มันมันมันมีเวอร์ชันนี้
ไหนเวอร์ชันไหน
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพี่ตั้งสติก่อน
ดีใจจังที่ฉันได้เจอเธอ
เสื้อแดงนั่งลงได้ไหมคะ
คนเดียว no ดีใจจังที่ฉันได้เจอเธอ หลายคนที่ทำให้ได้เจอ ความสวยงามที่เคยต้องการ ฉันไม่เคยได้เจอใครนอกจากปุ๊บปุ๊บ
เป็นไงล่ะ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเค มา เราไปข้างบนกันดีกว่า
อุ้ยยังไม่ได้เดินเหยียบขึ้นเวที Savage เลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มา เชิญเลยครับคุณคุณคุณท่าน
Our birthday event of Pavel โอเคค่ะ ถ่ายรูปกันได้เลยค่ะ ถ่ายรูปเลยค่ะ
เออหล่อค่ะ
เสียงแฟลชรัวรัวรัวเลยนะคะ
รัวจริง
ตอนนี้ ได้ยินแต่เสียงแฟลชนะคะ โอ้โห รัวกันไปเลยนะคะ เก็บช็อตนี้ไว้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณ
เอากล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
อ่ากล้องใหญ่หรือเปล่า
อ๋อเราลืมกล้องนะ
เราลืมก็เดี๋ยวจริง โอเคครับ
อืม
ขอบคุณ We're gonna see each other again. Is that okay? Okay ใช่ไหมคะ所以呢，呃，帕维呢，他非常感谢各位的今天来参加我们本次的活动，还感谢莫妈妈还有布今天来参加我们本次的生日活动，希望明年我们会再次遇见。และตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราขอส่งพาเวลไปพักผ่อนกันแป๊บหนึ่งสักประมาณ ห้า นาที โอเคไหมคะ
ได้ครับ
อ่าแล้วไม่
ได้ค่ะ
แล้วส่งผมไม่ไม่ไม่ส่งผม
เฮ้ย
เดี๋ยว
พักผ่อนแน่นอน
เราจะ happy birthday น้องพูต่อเลย
เฮ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีโปรเจกต์อื่นหรือเปล่าที่ไม่แน่ใจ
เอ้
เอ
อ่าแต่
ย
อ
ว่าเดี๋ยวส่งทั้งพาเวลกับภูพักผ่อนก่อนนะคะ
ได้ครับ โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
Thank you so much ขั
ับ
บ
อบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
จ้า
所以呢，我们现在呢会让พาเวล先休息五分钟对吗
โอ้ยค่อยๆประคองลูกโอ้เดี๋ยวตก
แค่แค่เดินคู่กันแค่นี้
เออ
เออ
นึกว่าจะได้เดินฝั่งนู้นจะเดินไปสวัสดีคุณแม่อยู่คุณแม่ร้องไห้เลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแน่เออไป
ค่ะ So right now Pavel will gonna have.